สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ผู้นิยมสะสมพระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้พามาชมเหรียญเสมา หลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงปี 2518 นะครับ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับระยองนะฮะวันนี้อยู่กันที่ ห้างพระเครื่องนะครับ SC Plaza นะครับ มานอกสถานที่นะครับ มีนัดทุกวันจันทร์พุธพฤหัสศุกร์นะครับผม วันนี้เป็นวัน พุธนะครับ คนก็จะเยอะนิดนึงนะฮะวันนี้มีโอกาสได้เช่าซื้อนะครับ เหรียญเสมานะครับ นี่ เป็นเหรียญเสมาผิว ไฟนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟอันนี้เป็นโค้ดนะนะครับ นี่มีด้วยกัน2โค้ดครับผมมีโค้ดนะกับอันนี้โค้ดอุนะครับ นี่ได้มา2เหรียญนะครับ สวยๆผิวไฟแดงๆอย่างนี้ก็แสนกว่าบาทนะครับ ผมเหรียญเปลือยๆนะฮะ นี่อันนี้มีเหรียญเปลือยนะครับ อันนี้สภาพใช้มาล้างมานะครับผมนี่สภาพนี้ก็หลักหมื่นนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตำหนิคร่าวๆนะครับผมมันผ่านกรอบอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เวลาผมซื้อนะครับผมชอบดูนี่ฮะเส้นมันจะมีเส้น วงเดือนอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเป็นโค้งๆเป็นคู่เลยนะครับ วงเดือนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมลองตีอย่างนี้ก็เห็นเลยครับ เห็นไหมฮะ คมมากเลยครับ เส้นนี้จะคมมากนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเส้นคู่นี้เลยครับ วิ่งชืดขึ้นมาหาเข่านี่เลยนะครับ นี่ฮะเส้นนี้คมมากครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญนะครับผมไม่ต้องตีกล้องก็เห็นครับ อันนี้ เห็นไหมครับผม คมมากครับ เส้นนี้คมมากเห็นไหมฮะ ของแท้คมอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเส้นวงเดือนนะฮะ นี่แล้วดูขนาดสึกๆนะครับเหรียญสึกๆใช้ๆล้างๆมาก็ยังเห็นนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะเป็นเส้นนี้ขึ้นมาเลยครับผม นี่คมๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ชุดนี้เป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับ ปั๊มนะเป็นเหรียญปั๊มคมชัดขอบตัดนะฮะอันนี้ใช้มายังปกติผมจะดูขอบตัดก็จะดูตรงนี้นะครับ จะเป็นซี่ๆฟันขอบตัดอันนี้เหรียญเขาสภาพใช้มาก็ จะไม่ค่อยเห็นขอบตัดเราก็จะอาศัยดูหน้าหลังเป็นหลักนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ อีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ดูเป็นประจำนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ จะมีเส้นตัดลงมาฮะคมๆพื้นเหรียญเขาจะเป็นเส้นสาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสะท้อนแสงนะครับมันจะชัด เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูชัดๆเลยครับ เห็นไหมฮะมันจะเป็นที่พื้นเหรียญนะครับ เป็นเส้นสาดเลยครับ เป็นเส้นรัศมีออกไปด้านข้างนะครับ คมๆเลยครับ ปั๊มคมชัดตึงมากนะครับ ผ่านกรอบจะดูยากนิดนึงนะครับผม เห็นเส้นที่ผมบอกไหมครับ เส้นด้านข้างตรงนี้นะฮะที่ตัดลงมานะฮะ ผมพยายามพลิกให้เห็น ดูอีกเหรียญนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับแต่อย่างที่บอกครับ นี่ฮะ เส้นวงเดือนตรงนี้นะครับสำคัญมากนะฮะต้องคมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้านะครับนี่ส่วนด้านหลังนะครับเราจะดู ขอบนะครับดูตัวหนังสือคมชัดลึก เห็นไหมฮะตัวหนังสือ รุ่นนี้ตัวหนังสือคมมากนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือนะครับ ต้องคมลึกนะครับ พื้นของตัวหนังสือทุกตัวนะครับจะตึงมากนะครับเรียบตึงนะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะในพื้นจะเรียบตึงเลยครับผม ใต้เลข6อันนี้เนี่ยฮะมีขีดอีกขีดนึงเห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้ดูเป็นประจำเลยนะครับใต้เลข6ขอบซุ้มนะครับนี่จะมีขีดนะครับผมให้ดูเหรียญนี้ เห็นไหมครับใต้เลข6จะมีขีดนะครับเห็นไหมฮะ ออกมาจากซุ้มเลยครับเป็นเส้นแตกออกจากซุ้มมาหาเลข6นะครับ นี่เวลาเราดูก็จะดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู นี่ฮะขนาดเหรียญใช้ศึกๆนะครับยังเห็นเลยฮะ เห็นไหมฮะ ขีดแตกขึ้นมานะครับผม นี่อันนี้เป็นเหรียญดูง่ายเลยนะครับในพื้นเหรียญก็จะเรียบๆตึงๆนะครับ เห็นไหมฮะในพื้นเหรียญจะตึงมากนะครับเรียบมากนะครับแต่เวลาตอนขอบนะฮะเห็นตอนขอบไหมครับ นี่ฮะมันจะเป็นเหมือนเป็นวงเดือนปั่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 นนะครับ ขอบจะมีขอบยึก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 อยู่ทุกตัวเลยแต่สังเกตข้างในพื้นนะครับ เนี่ยดูพื้นใหญ่ๆนี่ก็ได้ข้างในพื้นจะเรียบตึงมากครับ เห็นไหมฮะ อันนี้พระล้างมาแต่ก็ตามซอกก็ยังมีผิวไฟแดงๆให้เห็นอยู่นะฮะ นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่ อันนี้เป็นโค้ดนะนะครับผมให้ส่องโค้ดนะครับดูโค้ดชัดๆเดี๋ยวผมย่อนิดนึง โค้ดนะจะเล่นหากันแพงกว่าโค้ดอุก็เล็กน้อยนะครับไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผม นี่ดูโค้ดอันนี้พระล้างมาโค้ดก็ยังคมชัดอยู่เลยครับ เห็นไหมฮะนี่ขนาดพระใช้มานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์นะครับดูโค้ดอีกองค์หนึ่งจำโค้ดให้แม่นๆครับ เห็นไหมฮะ นี่ชัดมาก โค้ดจะจมลึกชัดมากนะครับคมมากนะครับเป็นตอกมือนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับตำแหน่งก็จะ แล้วแต่คนตอกเลยนะครับนี่มีบิดมีเบี้ยวบ้างนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ในเส้นโค้ดในตัวโค้ดก็จะมีเส้นขนแมวนะครับอันนี้เป็นโค้ดตัวนะ เดี๋ยวดูโค้ดตัวอุบ้างครับ เห็นไหมฮะโค้ดตัวอุก็จะตอกคมๆลงไปเลยนะครับ นี่ ใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสวยๆผิวไฟแดงๆนะครับซื้อเป็นแสนนะครับเฉพาะเหรียญไปเปลือยนะครับอันนี้โค้ดอุ นี่ถ้าโค้ดนะแดงๆแบบนี้นะครับ ลงไปเปลือยก็เล่นขายกันเป็นแสนอยู่แล้วนะครับ นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสข้างหน้าได้พระอะไรใหม่ๆมาจะนำมาเสนอแล้วก็สอนเทคนิควิธีดูนะครับ นี่ฮะ เห็นองค์พระไหมครับสูงมากครับเด่นชัดลอยขึ้นมาเลยครับ นะฮะ นี่ โค้ดนะก็เหมือนกันครับองค์พระ สวยคมชัด ไม่มีเบลอเลยนะครับเห็นไหมฮะดูด้านข้างอย่างนี้สูงขึ้นมาเลยครับ เห็นยันไหมครับ พื้นยันข้างในพื้นยันนะครับเรียบตึงมากครับ ใครมีแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมรับเช่าถึงบ้านนะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ